เดี๋ยวสิว่าบ่เสือครับว่า3 เมตรอีดีบ่นะครับเบื้องข้างล่างเลยครับ น้ำเต็มท่อนะครับ ครับวันนี้ติดตั้งปั้มแฮนดูโร่ 1,100 วัตต์เตรียมทดสอบนะครับ ยังไม่ได้ทำฐานครับแต่ว่า ทำไว้เผื่อที่เพิ่นจะถมดินขึ้นครับ
อยู่บนดอย
จักเมตรนี่ ถึง3ไหม2 เมตร 50ประมาณนี้นะครับ ดูจากคนครับย่างไปย่างเข้าไป สูงมากนะครับก็ทำได้เหมือนกันครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวมาลองกัน นะครับว่าจะเป็นยังไง เปิดเลย
ให้ดูอีกคนมั้ง
มีคนดู 3,000 ล้านคน ตอนนี้แดด 9:30 นะครับ162 โวลต์นะครับเดี๋ยวดู วิ่งอยู่ที่ 3,000 ก็ มาแล้วนะครับ ล่มบาทนี่พี่น้องเอ้ย ไหลแน่นอน อ้าวความสูงเท่านี้ครับเต็มท่อครับ เบิ่งกันพี่น้องนี่ แดด ปกติดีๆเลย 9:30 เบิ่งความสูงครับ ความสูงครับสูงครับ อันนี้วันที่ถมที่ขึ้นครับ เพื่อก็เลย ตั้งไว้สูงนะครับเดี๋ยวเราจะทำฐานสูงไว้ อาบน้ำเลยไหมครับ น้ำไหลครับ อ้าวมือนี้มือดีครับสูบน้ำให้งัวกินเฮ้า ตอนนี้ไม่กินน้ำอยู่บ่สวัสดีครับนี่อย่างเสือกของ เจอ ลูกหลานของบอยอุบลท่านเพิ่นว่าชูมือก็สิเอาไปบ่ได้วะ กระทกขา เอาลึกลงไปอีกก็ได้ กินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำสิลูก โอ้งัวงามพี่น้อง สองตัวเลยเดี๋ยวสูบน้ำให้ สูบน้ำให้กินนี่โซลาร์เซลล์เฮาครับ สูบน้ำให้งัวกินเฮา ผู้นำแห่งความชุ่มฉ่ำเพิ่นว่าเด้ โอเคนะครับ ครับมื้อนี้ติดตั้งอยู่กาฬสินธุ์ครับ บ้านหนองขี ตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาดครับจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง4แผง โมโน่ครับ1ปั๊ม 1,100 วัตต์ นะครับหรือว่าแรงครึ่งนะครับฐาน สูง3 เมตรนะครับ เพิ่นเฮ็ดเพื่อฝังดิน ไอ้ถมที่นะครับ มื้อนี้พาทีมงานมาหาทางกาฬสินธุ์ นะครับก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งตอนเรียบร้อยครับตอนนี้ ปั๊มน้ำทดสอบน้ำเรียบร้อยนะครับ น้ำแรงเตรียมท่อนะครับ ถือว่าแห้ง พุ่นละครับ ท่อออก2 นิ้วนะครับ ท่อออก2 นิ้วนะครับ ติดต่อมาได้ครับผู้ใดสนใจ นะครับใน การติดตั้ง ระบบน้ำโซล่าเซลล์ นะครับสอบถามได้ครับไม่คิดตังค์นะครับ ติดตั้งให้ฟรีครับติดตั้งแล้วจังกีสิเก็บเงินนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่เสียครับว่า3 เมตรดีบ่นะครับเบิ่งข้างล่างเลยครับ นี่น้ำเต็มท่อนะครับ บ่อใหม่นะครับ สนใจสูบน้ำบาดาล จอบาดาลกับช่างหยาดบาดาลครับติดต่อผมได้เลยเทพมงคลฟาร์มก็ ทีมงานเดียวกัน นะครับ อันนี้ท่อออก2 นิ้วหนักๆแรงๆนะครับเฮ็ดหน้าปังก็ได้ ครับ3 เมตรครับ ขึ้นบันไดคุณเนี่ยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องขึ้นบันไดเลย ขึ้นบันได สูบน้ำให้กันดูเลย ครับเฮ็ดได้เบิดครับว่าถ้าพี่น้องขอมาเขาจัดให้ อย่างดีนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับมาดูฝั่ง control กัน เนาะ มีวันที่บอกด้วยครับว่าเฮ็ดมือใดรับประกัน1 ปีระบบ วันนี้ตอนนี้4 โมงกว่าครับ อยู่ที่ 2,790 รอบนะครับซ้อม 1,100 วัตต์เก็บสายเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยครับเราไปดู นะครับ น้ำไหลเต็มท่อ นะครับตอนนี้4 โมงเย็นก็ยังเยอะ ครับแดดอ่อนๆแล้ว นะครับก็ มันติดตั้งอยู่สูงครับมื้อนี้มันก็เลย ได้ทดสอบ4 โมงแลง นะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างข้างบนดูว่ามัน สิสูงแค่ไหนนะครับเบื้องต้านี้รถนี่ นะครับเป็นจัดมาให้ว่าให้เอาสูงมันสิสมที่ว่าท่าน นะครับ ปกติทั้งรางนะครับทั้งรางที่ประมาณเมตร 20นะครับข้างเทิงก็สิเมตร 50อันนี้2 เมตรกับ2 เมตร 30นะครับในการติดตั้งข้างบน นะครับเพราะว่าเพิ่นสิถมทีนะครับเขาก็จัดให้ได้ นะครับอันนี้อยู่ แดดมื้อนี้ก็ ค่ำนะครับ4 โมงกว่า แดดยังดีอยู่น้ำก็ยังไหลเต็มท่อนะครับ แต่ว่ากับบ่พุ่งบันได ช่วงเที่ยงช่วง10 โมงเช้าถึง3 โมงแลงนี่สิ น้ำเต็มท่อนะครับนี่ ทีมงานเทพมงคลฟาร์ม มาถึงที่กาฬสินธุ์ครับวันนี้ นะครับ